ครับวันนี้สัพเพเหระของเรานะครับ ก็จะนำท่านผู้ชมไปลองเล่นเกม Blankos Blank OS อะไรเนี่ยนะครับ ไปลองเล่นกันดูเลยเนาะเป็นเกม NFT นะครับที่เปิดอยู่ในช่วง beta นะครับมาลองมาเล่นกัน ผมเข้าเกมมาแล้วนะครับ ส่วนวิธีการสมัครต่างๆนั้นท่านลองไปหาดูตรงเว็บมันเนาะ blankos นะครับ .com เป็นเกม NFT เกมสร้างรายได้อีกเกมหนึ่งนะครับ น่าจะมาแรงพอสมควรนะครับ ก็มีเนื้อหาเรื่องราวมาตั้งแต่ปี 2 เขาเตรียมการdevelop มาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ เท่าที่อ่านดู ข้อมูลของตัวเว็บคร่าวๆนะครับ อาการปุ่มเดินหน้าถอยหลังก็ WSAD นะครับ ใครที่เคยเล่นเกมพวก เกมแบบ Person View อย่างนี้นะก็จะพอจะเล่นเป็นอยู่นะครับ แล้วก็ เมนูต่างๆนะครับ ก็ลองหาดูนะโอเค มันก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ control ต่างๆนะ ท่านก็ลองดูนะครับกด ESC ดูก็กดดู นะครับ setting ต่างๆ ก็กดดูได้เนาะ นะครับ move forward เนี่ยนะครับ jump space move camera ใช้เมาส์นะครับ reset camera position กด G นะครับ run กด shift นะวิ่ง show แปลว่าอะไรไม่รู้เนี่ย นะครับ power move QR นะครับเคลื่อนด้วยความเร็ว fly ก็กด G คลิกซ้าย ลองดูนะครับ ดูหน้าต่างๆในส่วนของฟังก์ชันแล้วก็ control นะครับ ESC ก่อน ESC รอบหนึ่งนะเรามาเล่นกันดูเลยครับ อันนี้ผมไปเปลี่ยน skin ของตัวละครแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดท่านมาใหม่มันจะเป็นตัว อะไรเนี่ย G นะครับ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ <laughs> มันวิ่งไปไหนนะแต่รู้ว่ามันมี การเก็บไอตัวสายฟ้านี้นะครับ แล้วก็ ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีโหมดการต่อสู้กันหรือว่าการหาไอเทมนะครับ การผ่านด่านต่างๆ นี่ก็จะเป็นผู้เล่นคนอื่นนะ ครับ กด R นี่จะเป็น นี่คือกด นี่กด move นะครับ นี่กด E อีกทีเป็น ผลักนะครับ กด E เป็น space ก็ space bar ก็กด กระโดดนะครับ ลองเล่นไปดูสิ นี่กดสายฟ้าเนี่ย โอ้เดี๋ยวเก็บอันใหญ่ก่อน เก็บอันใหญ่ ขึ้น ก็คิดว่าน่าจะเป็นการเก็บพวกสายฟ้า แล้วก็ไปใช้ทำภารกิจต่างๆนะผมว่านะครับแล้วก็ เรื่องของ รายได้นี้น่าจะเป็นเรื่องของ การใช้ ไอ้ ทัวร์สายฟ้า ที่เรามีอยู่เนี่ยทำอะไรต่างๆนะครับในเกมนะครับเดี๋ยวมันก็จะรู้แต่เกมมันก็ค่อนข้างน่า สนใจพอสมควรนะครับ แต่กระโดดลงมาแล้วไม่เป็นไรเนี่ยแสดงว่า เป็นสายฟ้าไปเรื่อย เก็บให้หมดเก็บหมด ไม่รู้ใช้ทำอะไรนะครับ เก็บไว้ก่อน เอาขึ้นไปใหม่ นะครับ ขอคนมีอายุหน่อยต้องขออภัยนะครับไม่เคยเล่นเกมนานแล้วด้วย นะ ถ้าเป็นน้องๆลูกๆหลานๆอะไรก็โอเคว่ากันไป นะครับในเกมลักษณะนี้ แต่ถ้าคนรุ่น40กว่าก็คงเคยเล่นนะเนาะเกมแต่ว่า มันก็ไม่แตกต่างกับปัจจุบันมากนะครับแต่เปลี่ยนในรูปแบบของ การเล่นเป็นแบบ on mobile อันนี้มันเล่น on PC นะครับPC เอ๊ะ ดูดิกด E มา ไอ้ตัวนี้ มันบอกว่าอะไรมันเหมือนกับ NPC ขายของหรือเปล่าครับนี่ เห็นไหมครับขายหมดไปแล้ว นะครับ คุณสมบัติของเกมตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขาย skin นะครับ skin ก็คือสี พวกตัวละครนะครับ ก็จะทำให้เรามีคุณสมบัติพิเศษต่างๆที่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะพูดง่ายๆนะเกมลักษณะเกมมันจะทำให้เรา ต้องการความพิเศษจากคนอื่นนะครับเท่าที่เล่นเกมมา หลายต่อหลายปีเนาะ <laughs> นะครับพวกเกมออนไลน์เนี่ยมันต้องการที่จะ ถ้าใครจะเด่นจะดังจะพิเศษจะสร้างรายได้เพิ่ม มันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนก็คือการลงทุนเนาะ นะครับ แล้วก็การลงทุนในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนให้เราได้นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นการแนะนำ นะครับท่านจะต้องใช้วิจารณญาณของท่านเองนะครับลูกๆหลานๆน้องๆที่เข้ามาดูก็ ใช้วิจารณญาณเอานะครับการลงทุนมันมีความเสี่ยง นะครับในเกม NFT ในรูปแบบบล็อกเชนในปัจจุบันนี้มันก็มี ผลิตขึ้นมามากมายนะครับ ต้องศึกษาให้เข้าใจนะครับว่าเกมมัน จะ ดังหรือจะปังหรือจะดับ นะฮะท่านต้อง เลือกเอาเองนี่อันนี้ก็เป็นไอเทมดาวต่างๆเนาะ แล้วก็ตัวเหรียญผมก็ไม่มีนะครับ economy ในเกมนี้จะใช้เหรียญ EOS นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน economy เนาะก็ท่านก็สามารถแลกได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้มัน ก็มีการซื้อเหรียญซื้ออะไรต่างๆเนาะนะครับ ก็ลองดูเนาะ นะครับ เกมสมัยก่อนเนี่ยมาซื้อเกมถ้าเป็นคน อายุ 40-50 ปีเนี่ยเคยเล่น Ragnarok เนี่ยก็จะรู้ว่าการ มีเหรียญเซนี่ คนใช้ในเกมแต่นั่นมันเป็นการเล่น เพื่อความบันเทิงส่วนใหญ่ไปนะครับแต่ในปัจจุบันมันก็จะมีเกม เพื่อเล่นเพื่อ สร้างรายได้นะครับนี่น่าจะเป็นร้านอ้อไอ้นี่ใครเดินผ่านมา สวนกันมา <laughs> นะครับสไลด์ลงไปเลย สไลด์ยังไงไม่รู้ ฮะ มันกดสไลด์ยังไงเนี่ย โอ้นี่ไอ้คนนี้ยัง ไปละโอ้ ไม่รู้กดสไลด์ไงจำปุ่มไม่ได้ นะครับ เอาขึ้นไปใหม่ เก็บให้ครบก่อน เดี๋ยวได้ใช้ แล้วผมก็จะไปทางนี้ นี่ ทีนี้ขอไปครับท่านผู้ชมครับ น่าจะเกิดจาก กันต่อครับ เสียงมาแล้ว เห็นแวบๆศาลาโน้นนะ สไลด์มันไม่สไลด์ อ้อตกอีกแล้วโอ้ยผมตกอยู่ประจำเลย ปึ๊บผลัก ไม่ไป เอาเดินไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ หาเก็บไปที่ก่อน ไม่รู้มันไปทางไหน ช้าหน่อยนะครับเพราะว่าค่อนข้าง อายุเยอะแล้วเนาะ จะเล่นไม่เร็วเท่า เด็กรุ่นๆนะครับว่ากันไป ปุ่มอะไรเนี่ยจำไม่ค่อยได้ด้วย ที่นี่ปุ่มอะไรอ๋อ forward เร็วนะกดปุ่ม Q นะครับ fast forward ปุ๊บ ปี๊ดสไลด์ ปุ่ม Q แล้วลองเก็บให้มันครบสัก292ดู เดินไปเรื่อยๆครับ เกมมันค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่พอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ปุ่มนี้มันคืออะไร ผลักแล้วโยกด้วย กระโดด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  กระโดดกระโดดขึ้น เจอคนละ สู้ปีศาจ สู้ได้ไหม กดปุ่ม <laughs> ยังจำปุ่มไม่ได้ อ้าวเดินไปก่อน จำ คนที่มาเล่นเหมือนกันนี่น่าจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะผมว่า นะครับเกมนี้มันเป็นช่วง BETA นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเอาไปลงไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า กด E อ้าวกด E ไปแล้ว เจอ NPC ตัวใหม่ O to customize เอากดค้างกดค้างโอเคค้างกดค้าง ครับ Customize อะไร Select Gumball ไม่มีอะไรเลยก็กด โอเค Change Lotto อ๋อมีผมมีนี่ไง skin ผม มีอยู่อันเดียว โอเคครับน่าจะออกไป อ้าวไม่ใช่ ออกละ เราไม่มีเนาะ โอเคเดินไปต่อ เข้าไปตรงนี้ดูสิเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ เดินไปก่อน อ้าวตกแล้วตกแล้ว ตกแล้วตกแล้ว ตกแล้วตกแล้ว โอ้ยตกแล้ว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 น่าจะตาย <laughs> ดาวขึ้นเลยครับ ไม่รู้เหรียญหรือสายฟ้าหายหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเก็บโอ้หายไปจริงๆครับท่านผู้ชมเลย ที่มันมีอยู่ ผมว่ารู้สึกว่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ตกไปอ้าวตกอีกแล้วตกอีกแล้ว ตกกระโดดขึ้นมาก่อนกระโดดขึ้นมาก่อน โอเค เอาวิ่งสวนสไลเดอร์นะสไลเดอร์มันให้ วิ่งลงนะครับแต่เราวิ่งขึ้น <laughs> เอาตกอีกแล้วตกอีกแล้วกระโดดกระโดดกระโดด เราไปหาที่ขึ้นก่อน ครับ เอามาได้แล้วมาเหมือนกันครับเป็นเหมือนกันเอากระตกแล้วตกแล้ว ตกแล้ว โอเคครับคงประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ ลองมาเล่นกันดูนะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดมากขึ้นนะครับ นี่ผมอ่านดู Early Access ต่างนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ